พี่สุนคะพี่สุนทำไมไม่ให้ฆ่าน้องหักหน้าน้องด่าน้องก่อน้าคนอื่นน่ะเธอหักหน้าพี่หักหน้าคนอื่นทั้งที่เราเป็นแขกของเขาเธอตามไปเพราะเธอมีเจตานาร้ายเธอจะไปใส่ร้ายแล้วก็ประจานแก้วพี่สุนพี่สุนแทบตบหน้าน้องพี่สุชนชกหน้าอินทร์เพราะพี่สุนถึงหัวงเด็กนั่นน่ะหยุดนะจะเอาคนไหนกันแม่คงตียา่าหน้าหรือนังเด็กสกรปรกนั่นน้องไม่คิดเลยนะ ว่าพี่สุนจะฝ่ายต่ำขนาดนี้ยหยุดด่าว่าคนอื่นได้แล้วแก้วไม่เคยขายตัวฟองฟ้าเธอเป็นคนขี้ฉา,าิษยาอย่าคิดว่าพี่ไม่รู้นะว่าเธอฆ่าแมวของพี่วางยาช้อปปิ้งเพราะว่าพี่รักมันเธอเกลียดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่รักพี่สุนก็ทำเป็นเพราะพี่สุนไม่เคยรักน้องทงั้งทั้งที่พี่สุนรู้ว่าน้องรักและเทอดทูนพี่สุนมากขนาดไหนตั้งแต่เด็กต พี่สูตรรักม้าหมาแมวแล้วคนต่ำต้อยพวกนั้นมากกว่าน้องตลอดไม่มีใครต่ำต้อยทุกคนเท่าเทียมกันหมดพี่บอกเธอมาตลอดทำไมเธอไม่ยอมเข้าใจไม่เข้าใจเราไม่หวังเข้าใจทำไมพี่สูนรักเด็กๆนั้นมากกว่าน้องนี่หรอความเท่าเทียมเสียดายที่ผมไม่ได้ชกหน้าไอ้เจ้าล่านั้นได้หมอบกลับไป มันยามผมแม่ว่าผู้หญิงคนนั้นตั้งหากที่ยามทุกคนเธอน่ากลัวมากนะลูกตับปัญหาหน้ากลัวที่จะเกิดขึ้นพ่อขอยืนยันให้ลูกรีบกลับไปเรียนผมขอโทษนะครับผมส่งอีเมลดอบเรียนไปเทอมนี้แล้วครับผมจะไม่ยอมให้ใครมาเหยียดหยามแก้วผมจะไม่กลับไปเรียนในเมื่อทุกอย่างแก้วยังไม่เคลียร์ครับ คุณน้อยฝากจนหมายไว้กับพี่ยวีพวงเอามาขายให้เราเมื่อสิบปีก่อนเด็กคนนั้นก็คือปานแก้วใช่หรือว่าคุณน้อยจะยังไม่รู้ว่าหนูขวัญแก้วก็คือปานแก้วเป็นคนคนเดียวกันเพราะหนูปานแก้วเปลี่ยนชื่อแล้วทำไมถึงฝากจอดจงมาถึงเด็กที่ยวีพวงเอามาขายครับนี่ก็สิ่งที่พ่อกับแม่สงสัยว่าปานแก้วเกี่ยวข้องอะไรกับเธอ มาใกล้ๆสิแม่สงสัยว่าไม่ต้องกระซิบกระให้อยู่กันแค่สามคนพูดดีๆก็ได้อืมก็จำได้ไหมตอนที่ยายพวงเอาเด็กคนนั้นมาขายเมื่อสิปีก่อนลูกใครเอามาขายพ่อแม่เขาจะยอมเหรอหนูเป็นลูกพ่อตายส่วนแม่ก็หนีไปกับผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้แล้วค่ะ คุณน้อยมาตามหาปานแก้วหรือว่าเธอเป็นแม่ของปานแก้วแต่มาหลอกพ่อกับแม่ว่าตามหาเด็กเพื่อไปบอกญาติเด็ก <c ười> เลียนแล้วนะทำตามที่พ่อบอกกลับเรียนซะลูกผมรักแก้วอะครับแก้วคือผู้หญิงของผมนะครับ <c ười> หนูปานแก้วเป็นคนมั่นใจในตัวเองเธอจะเป็นผู้หญิงของคนที่เธออยากเป็นเท่านั้นนะลูก ใจของพี่ศูนทําไมพี่ศูนย์เนักษาะสัญญาที่ให้กับน้องไว้ทาไมไม่แต่งงานกับน้องตามที่สัญญากับพ่อพี่ไม่เคยลืมพี่สัญญาจะดูแลเธอแต่ไม่ได้หมายความว่าจะแต่งงานอย่าเอาเรื่องนี้มาบังคับพี่ทาไมคะน้องไม่ดีตรงไหนน้องเร็วมากเลยใช่ไหมคะสักวันหนึ่งน้องจะทําให้พี่ศูน์รู้ว่าน้องรักพี่ศูนย์ขนาดไหนปล่อยปล่อย ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องมาคุยกันไม่เลิกคุยกันให้รู้เรื่องวันนี้แหละพี่บอกให้ปล่อย